อยากทราบว่า พระบรมสารีริกธาตุ ที่นำมาจากศรีลังกา มาประดิษฐานที่เจดีย์แห่งนี้ จะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นของจริง แต่ถ้าเป็นของปลอมแล้วจะมีผลเสียต่อพระพุทธศาสนาหรือไม่อย่างไร
คำถามนี่ดีมาก หลายคนก็เคยพูดว่า ถูกแขกหลอกหรือเปล่า เอาพระบรมธาตุมาเป็นยังไงยังไงยังไง คือแขกก็มีหัวแหลมพอสมควรอาจจะหลอกคนไทยได้ง่ายๆแต่หลวงพ่อทูล พูดแล้วว่าเป็นส่วนตัวส่วนตัวก็แล้วกันว่าหลอกได้ยาก คือเราไม่ดูตาเนื้อกัน เราดูตาในกัน ประวัติที่มาเนี่ยที่เขารักษากันอยู่ เป็นบุคคลที่สำคัญที่ยอมรับในประเทศศรีลังกามาก พูดว่าเป็นกษัตริย์เก่า ดั้งเดิมมาเป็นกษัตริย์เก่าแต่เดี๋ยวนี้กษัตริย์ศรีลังกาก็ล่มสลายไป เขายังรักษาพระบรมธาตุนี้เอาไว้ เราไปดูแล้วที่นี่เรื่องจริงเรื่องปลอมนั้นคนอีกคนอื่นเขาจะมองแต่หลวงพ่อทูลนะ รับความจริงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์คือของจริง มีของจริงอันนี้ก็ว่าควรบุคคล จะไปคนอื่นทั้งหมดเชื่อแต่ของจริงทั้งหมดไปได้ ทีนี้เมื่อว่า สมมุติว่าแห่งใดแห่งหนึ่งก็ดีถ้าเป็นของปลอม เรามาสมมุติกันขึ้นว่าเป็นของจริงมันจะเป็นผลเสียหายกับพระพุทธหรือไม่
ครับ
ก็ตอบว่าไม่เป็น เพราะอันนี้คำสมมุติ ให้เกิดขึ้นได้ในสิ่งใด เป็นของพระพุทธเจ้าแล้ว แม้แต่อิฐก้อนหนึ่งก็มีคุณค่า ไม้ท่อนหนึ่งเอามาแกะเป็นรูปก็มีคุณค่า เอาปูนเอาอะไรก็แล้วแต่มาแกะมา เป็นรูปร่างพระพุทธเจ้าก็มีคุณค่าขึ้นมามากราบไหว้ได้เรานึกถึงคุณพระพุทธเจ้า รูปนั้นเป็นสัญลักษณ์ ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนั่นเป็นส่วนหนึ่งเราแบ่งกันเอาไว้นั่นคือสมมุติ เราไม่ได้ไปกราบหินกราบปูนแต่เป็นกราบรูปเพียงสมมุติว่านี่เป็นไม้เป็นปูนเป็นหิน นั้นการสมมุติขึ้นมาลักษณะอะไรก็ตามจริงไม่จริงก็ตามไม่สำคัญตัวนั้นสำคัญว่าศรัทธาความเชื่อถือความเคารพของเราเต็มเปี่ยมหรือไม่ ตัวนี้เองที่ว่ามีคุณประโยชน์กับทุกๆคนได้
แล้วแล้วเวลาเรากราบเนี่ยนะครับกราบพระธาตุถึงจะเป็นของจริงก็ตามของปลอมก็ตามเนี่ยนะครับเราควรทำในใจว่าอย่างไรครับถึงจะ
ขณะเกิดนึกถึงพระพุทธเจ้า ผู้เป็นเจ้าของศาสนา ให้ความเคารพนอบน้อมทางกายวาจาใจให้ลึก เราเป็นพุทธบริษัทต้องทำอย่างนั้น